เห็นอยู่ในบ่อปลาขุดลงไปคนนั้น ย่ำอยู่ข้างใต้แต่ว่า โอ้มันลึกครับขึ้นยาก
ไปซับโดนกบพอดีครับเลยไม่กล้าขุดอีกกลัวจะไปซับหัวมันครับ
กบมันไหล
อ๋อ
พอมันอยู่น้ำดินน้ำไอ้มันฝังตัวครับมันแข็ง
ถ้าถ้าถ้าในพื้นที่เราบ่มีจอมปลวกเขาที่เลือกซุ่มหม่องใดครับว่าใกล้เคียงที่สุดว่าที่ขุดหม่องใดดี
ไปเช็คก็
พยายาม ถ้าในพื้นที่คือดินภูเขาครับ
เจ้าต้องเช็ด วัด
ถ้ามีภูเขาตีนภูเขาเนี่ยดินสิดี
วัด
โอ้บ่บ่มีตีนเราอยู่ในตลาดมีแต่ทงนาครับ
ในตลาดก็เช็คดินครับเช็คดินในบ้านนะครับผมรอบบ้านดู
ไอ้ หนองบัวแดงกับเอ่อตรงแถวแถวบ้านโลนบ้านโลน
อ๋อ
เอ่อชีร้องไอ้บ้านโลน
ที่ร้องเหนือดิ
ไอ้ กระทุงเหนือแถวนั้นดินดีแถวนั้นติดเขตรักษาพันธุ์แต่ว่าอย่าไปเอาในเขตรักษาพันธุ์นะครับติดคุกหัวเตา
อย่างรถค่ารถ รถดินคันหนึ่งเนี่ยครับสามร้อยกว่าบาทเนี่ยมันได้กี่ก้อนครับพี่
ครับ สามร้อยรถหกล้อไม่นะ
ครับ
รถหกล้อ
สามร้อยหน่อยครับ
ประมาณ
ห้าร้อยหกร้อย
หกร้อยก้อนเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับห้าร้อยหกร้อยก้อน
หลังหนึ่งนี่อันนี้ได้ไปกี่ก้อนครับ
อันนี้ก็
หลังนี้ ที่
สามคูณสามจุดห้าคูณสี่
ที่กาไว้ประมาณเออสี่ร้อยครับ
ก็คันหนึ่งก็ได้เนาะ
เพื่อไว้สองจากสองคันเพราะว่าเขาต้องมาฉาบน้ำเฮ็ดไอ้
เอามาเก็บเฮ็ดหน้าต่างการเฮ็
ดินประสานตอนก้อน
อ๋อ
ดหน้าต่างหลายปริมาณรถกับการการการใช้บล็อกก็หน่อยลงครับการหน้าต่างช่วยครับหน้าต่างช่วยจักหน่อยนึงหรือ
แกบสักกี่ถุงครับ
เก็บ
เราจะทำช่อง
ถุงปุ๋ย
คุยคุยจะ
แสงเนี้ยแล้วก็ใช้น้อยลงครับลดลงมาอีก
ห้าสิบถุงประมาณ
ห้าสิบถุง
หกสิบ
รถดินก็สักสองคันเนาะ
การใช้งานครับ
ครับผม
ถ้าหลังหนึ่งสี่คูณสี่
แกบเนี่ย หาว่าให้เหลือดีที่สุดครับ
ให้มันเหลือไว้แก็บก็
ยังอยู่นี่ หายากขนาดครับ พวกผมแย่งกับไอ้รถไอ้เหล้าเหล้าไก่
พวก ไก่ซีพีครับเขาจะเอาแกบไปไว้ที่
เขาจะเอาเงินมาวางไว้
ที่ฟาร์มเขาครับเขาไปวางเขา
เราทุกผมก็ต้อง
อ๋อ
ยังมือแรง มือบ้านได้จากถุงอย่างครับสี่ถุง
ต้องเอาทุกวัน
ที่พี่เขาเอาไปเอาไปให้ไก่นอนดีครับ
ได้แปดถุง ไอ้ที่ไก่ซีพีเขาจะไปวางวางโรยไว้เลยครับเพื่อผสมมันจะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรขี้ขี้ไก่ขี้อะไรเหมือนกันนะครับ
เอ่อ ขี่ไก่ครับ ปุ๋ยขี่ไก่ครับ
ที่ตามเคยไปหาซื้อครับก่อนผมเคยหาซื้อขี้ไก่ครับ เขาจะไปเอาไปใส่ไว้ให้มันได้เยอะ
ใช้ฟางข้าวได้ไหมครับ
เอ่อได้ขึ้นครับ
ได้ครับ
แต่ว่าฟางเข่าเนี่ยมันที่ย่อยเร็วกว่า
อ๋อมันผุเร็วมันก็จะเป็นรูๆเนาะบาง
ครับมันก็ ถ้าฟางฟางเข่าเนี่ยต้องมาสับ สับให้มันสั่นๆแล้วก็มัด
ครับ ต้องอ่อนครับตอนแข็งต้องดูข้างๆครับเวลาเขาฉาบบางที สังมันแข็งแล้วมันแข็งมันอาจจะบาดฝีมือเขาได้ครับ
ครับ
ก็มันก็ดีอย่างหนึ่งมันก็จะเสียอย่างหนึ่งครับดีแต่
อย่างว่าแกรบดีที่สุดเนาะ
ครับ
เสียงมันก็ดีมันเป็นใยครับเป็นใยมันดีครับ
อย่างนี้ถ้า
แต่ว่ามันอันตรายกับมือเราครับการใช้งานการทำงาน
มันละเอียดแล้ว เอาลงไปก็ต้องอัตราส่วนใหม่เนาะ
ครับ
มันก็จะยากในการจับ
ไอ้แกบนี่มันมีวัดโบสถ์อยู่อำเภอโคกโพชัยครับขอนแก่นเนี่ย เป็นโบสถ์ดิน ซึ่งผมไปไปเบิงเอ่อแกบมันยังเป็นเม็ดแกบไปเลยครับกรมศิลป์กรมศิลป์ขึ้นสองร้อยปีแล้วมาตรวจ เม็ดแกบยังเป็นแกบ ผมจำชื่อวัดบ่ได้แต่ว่าอยู่โคกโพชัยเนี่ยครับใกล้ๆ ถ้าผ่านไปลองเลยเบิ่งกันเลยเม็ดแกบยังเป็นแกบอยู่เลยครับสองร้อยปี แสดงว่า
นะครับ
แกบ
ได้แล้วครับผม
บัดที่นี่
ใครครับขาลุยครับ
ทุกคนแล้วครับ
ขานางเบิงค่ะ
เชิญครับ
ขานางเบิง
ทบข้าง
ขานังเบิ้งนะ
แมนมานางเบิงที่นี่หาทำเลนางเหล่านี้
จะได้รู้ครับ จะได้รู้เวลากลับไปครับ
กลับไปจะได้เรียนรู้
ไอ้บูดอย่างดีมานั่งเบิ่งบ่ได้เด้
เดี๋ยว ขอ
ง่าย
นั่น
มานั่งเบิงแล้วเด้อบัดนี้
อนุญาตไปเปลี่ยนกางเกง
ได้
เด้อนั่งแล้วได้
ก่อน
ครับผม
มองแล้ว
จะได้หูจัก
ไปเปลี่ยนกางเกงก่อน
มาแม่
การเฮาบ่สัมผัสนี่สิบ่รู้ได้ครับ
ขาเบิงแล้วที่นี่พูดเพิ่นถือขาส่งไว้ถ่าแล้ว
ได้บ่ได้ครับเราต้อง ลงมือด้วยตัวเองก่อนครับจึงสิหูจัก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้สอนวิธีการยำเฮ็ดจังไดให้มันไอ้ผสมเร็ว แล้วก็เบิ่งจังไดเวลาเหยียบเข้าไปแล้วฮู้ว่าได้บ่ได้ ด้วยการเหยียบครับ
อ๋อได้ครับ
ผม
ลุยได้ครับ
ไปเปลี่ยนส่งท้ายฐานก่อน
ไปเปลี่ยนกันครับของ
โอ้ส่งขาสั่นเอาไว้ใส่เมื่อก็ได้ดอกใส่กางเกงยีนแล้วลงรถ
ว้าว
ใครบอกว่าเปลี่ยนมั้งหัน
เอาละ เออดีใจ
อ๋อยางไปเปลี่ยนกันเลยแล้วล่ะอยู่ข้างหน้า
ได้ครับมีห้องน้ำเปลี่ยนอยู่ครับผม
ไปเปลี่ยนโลด เดี๋ยวจะเปลี่ยน
เอาสิถ่ายวิดีโอให้แล้วเมีย
จะถ่ายวิดีโอให้แล้ว
เอาเดี๋ยวไปเปลี่ยนเขาเดียว
เอาสั่น
ใช่ชุดนี้แล้วว่าบ่คัก
รถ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 เอาบ่นี่
ไม่อยู่นี่แล้วอยู่ในกระเป๋านี่แล้ว
อยู่ในนี่บ่เออไปสันเอาเปลี่ยนนี่ก็ได้ดอกว่ามีไผเบิ่งรับตาบ่เห็นบ่มีไผเห็น
ว้าว ว้าวโหดโหดครับรับตาแล้ว
ของดีไม่ต้องโชว์ค่ะเก็บไว้ก่อน
ว่า ของดีว่าต้องจะมาโชว์ดิ
ยัง
<laughs>
ดีนะนะรู้สึกว่าเออ
ต้องสัมผัสเองนะจะรู้ค่ะ
ไม่อยากเดิน
วิ่งนะ
โดนทีโดนใช้ตลอดอ่ะ
เราเป็นเด็ก สองสองได้บำบัด
ได้กำลังขา
สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้
งานนี้
ขาเป็นมัดๆเลยแหละครับ ใส่ก้อน
วันนี้ไม่ได้ไปฟิตเนสก็มาฟิตเนสที่นี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะไม่ต้องเข้าฟิตเนสเลยเนี่ยหนึ่งกำลังขาสองได้เหงื่อสามบำบัดธรรมชาติบำบัด
เดี๋ยวแป๊บนึงแล้ว
ไปไหนอะลูก
ถังแป๊บนึงครับเดี๋ยวถัง
อ๋ออยู่ใช่ไหม
เดี๋ยว เบิร์ลง กระจายกระจายครับ เบิร์เลยก็ได้ครับเบิร์เลยครับ นั่นแหละครับ เคลียร์ตรงไหนที่บุมิแก็บเคลียร์ลงไปกันเลยครับย้ำกับย้ำย้ำจนได้แก็บหายเบิร์เลยครับโอเคแล้วเดี๋ยวขึ้นอัดก้อนต่อครับประเด็น
จับเวลา
เหนื่อยแล้วจับเวลาไม่ได้บัวมันมันจะบ่บ่เป๊ะครับไม่กับบ่เป๊ะ ที่กาว่าย้ำยี่สิบ
ยำใส่ความเร็วครับ
หาหน้าที่แล้วเฮาเมื่อยเฮาขึ้นมานั่งพัก
มีได้ครับพักได้ครับ
เพราะว่าแห้งเฮาบ่ถึงอันนี้มีผู้ซอยหลายคน
อย่าบังคับเจ้าของครับมันจะขึ้น ถ้าความดันขึ้นแล้วมันยากครับ
ทำไปนานๆเดี๋ยว
แต่ว่า
ทำหัวใจนั่นได้ครับ
ถ้ามีเต้นแบบง่ายไปได้เรื่อยๆก็สิดีอยู่ด้วยเนาะ
ครับผมไอ้เต้นในหมู่บ้านนะครับ
บ่เต้นซ้ำชุ่มของไปขายของเห็นไหมง่ายง่ายๆเห็นไหม
จอยแค่จอยแค่ไม่ต้องห่วงครับลดน้ำหนักหลายๆครับ
ห้ามเฮ็ดไป
ดีที่สุดยำในห้องครับหาหม่อง
ของผมเนี่ยเหยียบลงไปหมดเลย
ขากางเกงน่ะพับขึ้นเหรอคุณ
บ่แล้วถ้าเธออยากได้สาไปนะ
พับขึ้นพับดี
เต้นหมู่บ้าน
เขายันหนึ่งที่ขาเดียวยันหนึ่งเสียมปิดลงมาเขาก็เหยียบลง มันจะได้ส่วน
ๆมันจะได้ทรงตัวได้ดี
ตรงตรงด้านนู้นนะคะคุณชายมันจะมีตอนิดนึงตรงน้องผู้ชายตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นน่ะมันเหมือนมันจะมี
ไม่อยู่ในดิน
นี่แหละครับ
ค่ะประมาณนั้นอ่ะครูระวังนะ
สักหน่อยครับ ก่อนจะวางก้อนก้อนดินนะครับ เราต้องเตรียมพื้นที่
ครับ
ให้มัน เสมอยิ่งดีครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้แต่งก้อนแต่งอะไร เดี๋ยวเป็นหลุมเป็นก้อนหนาก้อนบางอย่างนี้ครับเราก็ต้องไปถากนะครับถากออกให้มันได้ศูนย์ศูนย์ของมันครับ
แสดงว่าถ้าพื้นข้างล่างนี่ควรจะเรียบแล้วก็แข็ง
ครับผม
มันจะได้ไม่ปูด
แข็งแน่แต่มันจะอยู่อย่างนี้นะระดับระบบของมันจะให้เสมออย่างนี้เองไม่เป็นหลุมเป็นบ่
เอาไวนิลปูได้ไหมครับครู
ไหนครับ
เพื่อถ้าไวนิลปูมันก็ต้องปูทั้งผืนน้ำมันก็จะไม่ระบาย
ผมเคยลองใช้กระดาษ
พื้นปูนได้ไหมครับ
พื้นปูนได้แต่ตอนแห้ง ลำบากครับ
มันจะแตก
มันต้องหาที่เซาะครับเซาะตัวเซาะออกมันจะจับที่ปูนแน่นมากเลยครับ
ดินดีที่สุดดินแข็งๆแบบนี้
ครับดินดีที่สุดแล้วครับ ดินเลยออกมามันก็ไม่มาเยอะมันติดแค่นั้นเองเราก็หาออกได้ครับ แต่ถ้าปูนนั้นเราจะต้องมาแต่งมาอะไรครับมาเซาะลำบากของเราอีกครับ
รถไถไถ
รถไถอันนั้นไม่เหลือสักก้อนเลยครับพังหมดครับ
อ๋อคือถ้าถ้าแบบนี้คือหมายความว่าถ้าแบบนี้นี่มันการดูดซึม
มันดี
ความแห้งไว้มัน
ไวครับ
แห้งไว้
ครับ
แตกออกง่าย
อันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งทำเมื่อวานนี่ครับนี่จับตั้งได้ครับ
อืม
การ save ตัวครับการ save ตัวดินมันจะดูด
ค่ะ
ความชื้นลงไปเพราะดินมันไม่มีน้ำไม่โดนน้ำโดนอะไรมันนานครับ
ดีกว่าเฮาอย่างหาอย่าง
มือแรกนอนมือสองแข็งสิครับ
ครับผม
สองสองตะแคงขึ้นเนาะ
ครับผม
พรุ่งนี้ทำท่าไหนครับเนี่ย
ไหนครับ
พรุ่งนี้ตากท่าไหนครับ
ก็ ก็รออีกครับอีกสัก
วันสามวัน
แดดสองแดดรุ่นนั้นเอาไปใช้ก่อน ก็มาเป็นรุ่นก็ใช้ตัวนั้นมาใช้ไปเรื่อยๆตามที่เราเทไว้
ไม่ต้องกลับข้างใหม่แล้วใช่ไหมอย่างนี้
ตั้งอย่างนี้มันจะระบายอากาศทั้งสองฝั่งครับทั้งสองทาง การความชื้นมันจะวิ่งออกครับทั้งสอง
แต่รอบแรกคือให้มันอยู่ท่านั้นก่อนเลย
ครับผมเทใหม่ๆก็อยู่ท่านี้ก่อนครับให้มันเซฟตัวของมัน
คือถังหนึ่งคือบล็อกหนึ่งพอดี
ครับ ครับผม
ถ้าลืมเก็บเหรอครับครูตากห้าวัน
ตากห้าวันฝนตกไม่ต้องไปขยับขยื่นครับปล่อยอย่างนั้นเลย
ถ้าฝนตกหาสังกะสีหรือผ้าใบมาคุ้มไว้ครับอย่าให้โดน
ก็ดีถ้าไม่โดนก็ดี
จะตากนานไม่เป็นไรถ้าไม่มีฝน
ครับผม
ครับ
โอเค
ยิ่งนานยิ่งแข็งครับยิ่งดีครับ
ถ้าเกิดมันแตก
ให้อ้อย
แตก
ใช้เป็นเปลี่ยน
แต่ว่าไม่ได้
ถ้ามันแตกก็ส่วนผสมไม่ได้ครับ มันจะแตกร้าวเหมือนดินนาที่แตกระแหงนะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับอย่างนั้นไม่ได้เหนียวจัดครับ
ไม้บ่พอ
ครับผมส่วนผสมไม่ได้
เนี่ย
แตกอย่างนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
คือไซส์ไหลครับ
ทราย
ใส่เยอะ
ครับ ทรายเยอะเกิน
ครับแล้วเรามีไอ้ก้อนที่สมบูรณ์แบบนี้
มีครับมี
โยกขังเทิง
อ๋อ
ผมต้องไปข้างบนเดี๋ยวผมเช็ดตรงนี้ก่อนครับ
มันจะแตกไหมครับ ไม่แตก
ไม่แตกครับ
แต่ว่า
มันจะแข็ง
บ่
มันแตกเล็กน้อยไม่ถึงกับละเอียดเป็นผงนะครับ
เดี๋ยวบางที มันหักแค่มุมคือหักประมาณ
ความเหนียวจะดีกว่า อันนี้คือทรายเยอะ
ไอ้ไซส์ไหลมันยุ่ยแบบนี้แบบนี้การเริ่มไอ้รับน้ำหนักมันนี่บ่ดี
อันนี้ก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าบางคน
แต่พอใช้ได้อยู่
หลังคาไอ้โค้งเหล็กเนี่ยมันเป็นพันถ้ามันก็แข็งแรง
นี่ครับ
พังเนี่ย
นี่เป็นก้อนไม่เป็นไรครับ อย่างนี้ได้ครับเป็นก้อน
มันจะหักเป็นก้อนไม่เป็น
ถ้าเป็นผงอย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ หักแค่นิดเดียว ไม่เป็นไรครับ
ทรายแบบนี้
เพราะอันนี้มันยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ ถ้าแห้งมันจะไม่แตกครับ แตกน้อยกว่านี้
กับ
ครับ
แดด
เพราะตัวนี้มันยังไม่แห้ง
ดินเหนียวหายาก
ต้องให้ได้
เทสเทสดินในบ้านก่อนครับเทสดินรอบ
ทุก จังหวัดที่ดินดี
บ้านก่อน มันไม่ถึงจะเสียทุกที่ทุกที่ที่เราอยู่มันจะได้อยู่มันจะลึกแน่เล็กน้อย
แต่ยุคประจวบผมไปสั่งมิเตอร์ไซค์ผมยังหาดินได้ตรงนี้นะต้อง
ดินเหนียวก็น้ำทงหน้าผุดแล้วมันไหล
ครับผมคือ
น้ำให้หน้าน่ะเขายองไว้น่ะ ใช้ยองไว้ครับ ถ้าเราต้อง
ก็ ยำใหญ่แต่ว่ามันได้หน่อยครับ
ถ้าเราอยากได้ไว ยังดีก็รถไถนะครับรถไถ
กระบะนึงก็ได้
ถ้าอยากได้ไว้ก็คือเงิน
ติด ใช้รถไถครับช่วยครับรถไถนาก็ได้อีแท็กเดินตาม
กองกระบะ ถ้าใส่กระบะกันนี้ประมาณ หาก้อน
ใช้หางคาดปั่นอ้อมเลยครับ
ก้อนเป็นแต่ว่ามันได้
อืมให้มัน
ครับขับล้อ
ปั่นเอาขึ้นมาให้
เดินไปเลยลากใส่คาดเดินเลยครับ
อืม
ได้ไวครับวันละสามร้อยก้อนก็ได้ครับ แต่ต้องมีคนช่วยตักเพื่อตากให้มัน ทันครับ ก่อนจะใช้ต้องลูบน้ำลูบน้ำก่อนนะครับ
เบิ่ง
เพื่อให้มันติด
ขึ้นเบิ่งขึ้นมา
นี่ครับ
มาลองอัดเบิ่งก่อน
การกดนะครับกดไล่ไล่จากมุมก่อนนะครับให้มันเป็นเหลี่ยม
ถ้าเอ่อ ถ้าน้อยขนาดนั้นก็ใส่หลายขึ้น เป็นสามห่อ จำนวนก็หลาย
นี่ครับ
เห็นในคลิปอันหนึงมันมีเครื่องอัด
อันนี้ขนาดมัน
มันจะบ่เรียบ
มีครับครับผม
กว่า ทั่วไป
ไอเครื่องอัดอีกรุ่นหนึ่งใช้แบบเหมือนไอเราไอโยกน้ำบาดาลนะครับ
อืมอืมอืม
กดลงนะครับ มันจะ
ใช้เนื้อดินแบบเดียวกันไหมครับเครื่องอัด
ใช้เหมือนกันครับผสมแกลบเหมือนกันครับ
หรือต้องแข็งกว่านี้
ต้องผสมให้ได้นะครับตัวนั้นต้องผสมให้ได้ส่วนของมัน
รวมกัน
เพราะว่าถ้าเป็นแกลบปนไปเยอะ
เอามีดก็ได้ครับ
การแตกร้าวง่ายมากเลยครับ
มีด มีดอิโต้
ต้องขยำให้มันได้อย่างนี้ครับต้องนวดให้ได้อย่างนี้ครับ
คือ ต้องเนื้อแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม ถึงจะมาตรฐานครับเพราะว่ามันเวลาเราไป อัดแล้ว แกบเราไม่ขยำมันมันอยู่แต่ส่วนของมันใช่ไหมไม่มีดินที่เข้าไปช่วย มันก็แตกร้าวร้าวง่ายครับ
หัวใจสำคัญคือการนวดดิน
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเป็นก้อนแล้วตัวนี้เป็นก้อนตอน
ครับผม
เป็นก้อนอีกไม่ เดี๋ยวให้ก้อนเสร็จเดี๋ยวขึ้นไปก้อน
ต้องอัดแน่นขนาดไหนครับแน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้
ไม่ครับอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามัน save ตัวมันอยู่ครับ ดินจะ save ตัวของมัน ถ้าเราไม่ปาดก็ได้ครับ อันนี้เพื่อความดู
เรียบร้อยค่ะ
น่ารักดูเรียบร้อยครับ ถ้าไม่เรียบร้อยก็ได้อย่างนี้ก็ได้ครับนิดหน่อย
เวลาฉาบมันก็จะยากนะ
ครับ ไม่ไม่เราไม่ฉาบลายนี้ครับเราวางลายนอนครับผม
อ๋อ
นี่ครับ
เอาสันมันเนาะสันมันออก
ยกได้เลย
ยกได้เลยครับ นี่ครับ
ว้าว
จะเป็นอย่างนี้ครับ
ก็ตากไว้อย่างนี้ก่อน
ตากไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวค่อยไปตั้งไว้อย่างนั้น
มื้ออื่นก็ค่อยมามาตั้ง
ตอนบ่ายบางทีคืนนี้อาจจะตั้งได้เพราะแดดมันพอครับถ้าแดดพอแก
เออ
สามารถตั้งได้เลยครับ
ก็สวยเนาะ สวยกว่าของเพื่อนอีก <laughs> ดูมันเรียบกว่าของเพื่อนอีก
ครับ นวลครับมันนวลตรงนี้มันครับผม
ไม่อันนี้มันมันได้เวลาหงายขึ้นมามันดินข้างล่างมันจับไงนี่
มันจับมาครับดินจับมาด้วยครับ
ดินข้างล่างเนี่ยเวลางัดขึ้นดินมันติดมา
ครับทีนี้เราก็มาถ้านะมีดมีดมาแต่งออกถากออกครับผมให้มันได้ครับได้ส่วนของมัน เอาดินครับ
เอา
โอ้จีไม่แห้งแล้ว
ไอ้มา
สิไม่แห้งฟงรถวะ
สั้นนี่จะก้นนะครับนี่ ลองเบิ่งสั้นนี่เลยครับ
ใส่เสื้อผ้าว่าเป็นหยังจะใส่หนาข้างล่าง
จะเข้าตาเถอะละ
มาครับตั้งนี่สั้นสั้นนี่ต่อเลยพยายามไม่กอจากมุมนะมุมไป
จับเรียบ
สี่เหลี่ยม
ได้ครับมุมนั่น
นี่นะแม่นั่งแบบ
นั่นเห็นบอมาแล้ว
เดี๋ยวแต่ว่า
กล้องถ่ายรูปเต็มที่เลย
มาพมกัน
กล้องถ่ายรูปเต็มที่เลย
คือสูงกว่า
ครับผมผมเหมือนซุ่ม
คือบ่เป็นหยัง
ไปเอาดินลง
เจ้าคือบ่คอนยางมานำให้ข่อยซื้อให้บ่
บอครับคอยบ่มักก่อนคอยมักมือ
โอ้ยแม่นแล้วเจ้าเนาะข่อยก็บ่ได้แล้ว
ก่อยว่าอะไรนะมือบางดิมือบางครับผม
ได้แล้วครับ
เจ้าขาลุยเนาะเหมือนแม่เนาะจี
เจ้าขาลุยแห้งเนาะเบิ่งดู
ก็ไปทางนี้กับมาทางนี้ก่อน
โอ้ยอีดี
ไปมาทางนี้กันเลยครับทางนั้น
ไม่ได้ครับไอ้นั่นไอ้นั่นครับตัวประตูครับใส่ประตูผมต้องเทข้านออกมาอีกก่อนเจาะเทข้านปากเล็กออกมา
สิประตูสิเอานี่แม่นว่านี่เพิ่นวางแผนไว้
ครับ
อ๋ออันนี้เอาออกบ่
บัวเป็นอันนี้เอาออกไปดี
เดี๋ยวเน็ตไอ้นี่ยังสิ
เพราะว่าถ้าเฮ็ดประตูมันน่าสิเอาออก
บัวประตูแค่นี้ครับ
สั้นแล้วกันมัน
เหลี่ยม
วนมาบรรจบกัน
ตัวนี้ที่ไว้มะก้อยก้อนหนึ่งเพื่อชนบีบประตูครับ
ครับผม ให้มัน
ทางประตู
ชิดไอ้ก้อนสุดท้ายก้อนค่อยก้อนขึ้นสั้นต่อไป แต่ว่าอันนี้เวลาหน่อยเนาะแล้วมันมีหลายรุ่นน้ำก็เลยต้องทุกผมก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ ก็เลยก้อไปเลย ที่ดีแล้ว แต่ที่ดีคือต้องก้อให้มันเต็มเพราะว่ามันเชื่อมกันมันที่ให้มันเป็นแผงอยู่กัน ให้มันหัวเอาเลยครับดินขึ้นเลย
หนูต้องผสมน้ำ
อ๋อมันแข็งกดแข็ง
นี่
พยายามได้ครับ เล็บดินเขาเล็บถ้า ถ้า ช่วงนี้กินข้าวเหนียวบนแนะนำนะครับ
ใส่ซ้อน
ใส่ซ่อน กินคนไอ้ข้าวเหนียวแบบคุณนายอะ
ได้ได้ครับ ของเดียวนี่ใส่หันที่กันแล้ว นั่นถังมันมาแล้ว เออนั่นแหละครับใส่น้ำมันแห้ง
ไอ้ขั้นตอนนี้บ่ยากครับผมถ้าเข้าใจแล้วแบบเฮ็ดบ้านได้
ถ้าแล้วเกินไป
เฮ็ดก้อนเป็นแล้ว มะกอ
คนนึง
โอเคแล้วครับ
เจ้าน้ำมันสนิท
อันใดบ่เข้าใจก็โทรมาถามผมมาได้ครับเบอร์
อันใดบ่เข้าใจก็เอารถไปแก้เอารถ
เออไปรับผมจะใช้คุ้มก็ได้ พร้อม พร้อมเลี้ยงอาหาร
มาไม่ต้องกลับเลยนะ
กลับหน่อยเถอะ ร้อยเอ็ดยังจะเล่นแบบนั้นอยู่
ทำอะไรต้องใส่ใจด้วย
บ่ได้ดอกใส่ผงชูรสแซ่บกว่า ได้บ่นี่เอาบ่ได้
ได้ครับอันนี้ได้
เคลียร์ตัว
ไหนครับ
คือบ่ซอออก
อ๋อมีดมีดไปใส่เรา
ได้ได้ครับ
ทางคุณเพิ่นน่าสิเคลียร์แล้ว
ไหนครับ
ก้อน
อันนี้ก็ว่างว่างเต็มเลยครับ
วางเลยครับ
ว่างนี้เลยครับครับสลับกันครับผม
ได้ครับได้ ได้ครับนี่ได้
โอ้ยเบิ่งข่อยในสำอางก็ดอกก็เดียว
สำอางกระดา
สุดมุมครับนั่นแหละครับ
วางลงไป
เป๊ะ
กดนะครับไอ้ถ้าบ่กดก็หาค้อนยางนะครับมาตีตีตี
มันหนาไปแล้วครับ
ถ้ามือมือด้านๆแบบจังซี่กับมือตีได้
แล้วมือดัน
เห็นว่ากับมือมึนคักเนาะ
ขอยเสียดายดิน
ไม่ได้ว่า
ๆเดี๋ยวหันมาดูเจ้ามือดัน
บ่บ่บ่ทันได้ครั้งนี้ต้องถอยบ่
อันไหนครับ
ต้องถอยมาอีกจักหน่อยบ่
นี่
ๆบ่ซื้อดิ เดี๋ยวมันเบี้ยวนะคะเห็ดไปเห็ดไป
เอ่อสิให้ป้องขึ้นครับ เขาต้องขยับมาเรื่อยๆครับ เพราะว่า ไอ้ตามแบบเนี่ย มันที่ปองข้างเทิงเอ่อตรงข้างเทิงครับคือมันมันที่บริเรียบมันที่เป็นแบบ
เป็นโค้งขึ้นจังซี่
นี่นะสินะครับเป็นการ์ตูน
อ่าปองปอง
เป็นเป็นเป็นขึ้นมาจังซี่แล้วก็โค้งจังหน่อยนึง
ครับ
ครับผมเป็นบ้าน
เป็นนี่ครับ
เทพนิยาย